สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับวิน Tax Tank TV Junior ก็เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับที่จะนำหัวข้อแล้วก็เรื่องราวข่าวสารมาแชร์แล้วก็มาแบ่งปันสู่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ โดยในหัวข้อวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่อง Share Deal กับ Property Deal รูปแบบไหน Secure มากกว่ากันใน M&A ซึ่งในการซื้อกิจการนะครับก็เปรียบเสมือนสมบัติที่ผลัดกันชมเอาอย่างนี้ละกันหากยิ่งเปรียบเทียบมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะมองได้ว่ากิจการก็เปรียบเสมือนเสื้อตัวเก่ง ที่เมื่อเปลี่ยนเจ้าของก็เปรียบเสมือนเปลี่ยนคนใส่ เจ้าของเก่าเคยใส่แล้วถูกใจยอมจัดเป็นเสื้อตัวเก่ง ส่วนเจ้าของใหม่ก่อนที่จะได้ใส่เสื้อก็ต้องถูกใจก่อนเช่นเดียวกันจึงอยากใส่บ้างอยากจัดเป็นเสื้อตัวเก่งของตนเองบ้างซึ่งเมื่อซื้อกิจการไปแล้วนะครับนำไปบริหารจัดการเองแล้วจะกลายเป็นเสื้อตัวเก่งได้ดั่งใจหรือไม่ หรือจะกลายเป็นเสื้อตัวเก่าที่รอวันโละทิ้งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้ซื้อไปจะบริหารจัดการ โดยในมุมมองด้านกลยุทธ์ธุรกิจนะครับการซื้อกิจการก็คือการสร้างทางลัดในการขยายกิจการและนับว่าเป็นการข้ามพ้นการขยายกิจการแบบธรรมชาติหรือ Organic Growth ที่เป็นการเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ นักธุรกิจไทยกับการสะสมเสื้อตัวเก่งนั้นเชื่อหรือไม่ครับว่า นักธุรกิจไทยหลายๆท่านชอบสะสมเสื้อตัวเก่งไว้มากมายในอาณาจักรของตนเอง ตัวอย่างเช่นร้านอาหารญี่ปุ่นโอโตยะก็เป็นเสื้อตัวเก่งอีกตัวหนึ่งที่กลุ่มเซ็นทรัลหรือกิจการในไทยที่ซื้อกิจการในไทยจากเจ้าของญี่ปุ่น นอกจากนั้นเองนะครับเซ็นทรัลเรสตอรองกรุ๊ปก็ยังมีกิจการ KFC อีกกว่า 400 สาขาในประเทศไทย และจัดเป็นการขยายตัวด้านฟู้ดเซอร์วิสในอาณาจักรธุรกิจของกลุ่มเซ็นทรัล หรือแม้แต่กลุ่มคุณเจริญนะครับที่ได้ว่าฉายาจอมเทคโอเวอร์ก็ยังสะสมเสื้อตัวเก่งที่เป็นตำนานของวงการร้านหนังสือไว้ในอาณาจักรของตนเองเช่นเดียวกัน ด้วยการยอมจ่ายเงินเกือบ 1.2 พันล้านบาท ซื้อเอเชียบุ๊กผ่านบริษัทเบอร์รี่บุ๊คเกอร์จำกัดมหาชนโดยมีนัยยะว่าเอเชียบุ๊กนั้นจะเป็นตัวทำตลาดอีบุ๊กต่อไปในอนาคตพร้อมกับฐานข้อมูลสมาชิกที่เป็นกลุ่มหัวกะทิและเป็นขาประจำในตลาดนักอ่านของประเทศไทยก็ยังไม่แค่นั้นนะครับในปี 2559 ที่ผ่านมานั้นคุณเจริญยังซื้อหุ้นบิ๊กซีในไทยจากคาสิโนกรุ๊ปฝรั่งเศส ด้วยเงินมากถึง 1.2 แสนล้านบาทก็ราวๆ 3,000 ล้านยูโร แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเพราะบิ๊กซีอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยทำให้เมื่อคุณเจริญได้หุ้นบิ๊กซีมาเกิน 50% จึงจะต้องถูกบังคับให้ทำ Tender Offer เพื่อซื้อหุ้นจากผู้ถือหุ้นส่วนที่เหลืออีกจำนวนเงินกว่า 80,000 ล้านบาท โดยรวมแล้วคุณเจริญใช้เงินในการซื้อบิ๊กซีทั้งหมดประมาณ 200,000 ล้านบาท ซึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็คือ แหล่งเงินซื้อเหล่านี้มาจากไหน เบื้องลึกเบื้องหลังของแหล่งเงินในการซื้อกิจการบิ๊กซีก็คือ การกู้ยืมเงินจากธนาคารและสถาบันการเงินทั้งในไทยและต่างประเทศ รวมกว่า 15 แห่ง ทำให้เห็นภาพของการซื้อกิจการนะครับว่า เป็นการใช้เงินคนอื่นก็ได้ในการซื้อกิจการ ซึ่งในแวดวง M&A ก็เรียกว่า LBO หรือ Leverage Buyout ที่ใช้ Debt Financing เป็นแหล่งเงินต่างจากการใช้เงินตนเอง หรือ MOM My Own Money การใช้เงินกู้เพื่อซื้อกิจการต้องระวังอยู่เรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือต้นทุนทางการเงินก็คือ ดอกเบี้ยเงินกู้นั่นเอง โดยปกติแล้ว LBO หรือการกู้เงินเพื่อซื้อกิจการนี้ มักจะไม่กู้นานนะครับ แต่จะรีบคืนเงินกู้ในช่วงเวลาสั้นๆ ภายในระยะเวลาประมาณ 2-3 ปี โดยเงินกู้ช่วงสั้นๆ แบบนี้นะครับก็คือ Bridging Finance ที่ผู้ซื้อกิจการ มักจะได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากธนาคารและสถาบันการเงินที่เข้าใจการทำ M&A และผู้ซื้อกิจการ ก็ต้องนำแหล่งเงินจากแหล่งอื่นมาชำระหนี้เงินกู้ โดยทั่วไปนะครับ แหล่งเงินอื่นนั้นมักจะเป็นการระดมทุนจากตลาดหลักทรัพย์ในรูปแบบของการเพิ่มทุนจากผู้ถือหุ้น หรือระดมทุนในรูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่หุ้นบริษัท แต่ใช้ทรัพย์สินของกิจการที่ซื้อมาเป็นทรัพย์สิน รองรับการระดมทุน ซึ่งสิ่งที่มักจะนำมาเป็นทรัพย์สินในการรองรับการระดมทุนนะครับ นั่นก็คือ 1. อสังหาริมทรัพย์ เพื่อนำมาตั้งกองทุนอสังหาริมทรัพย์ หรือตั้งกองทรัสต์เพื่อการลงทุน และ 2 นะครับ เป็นกระแสเงินสดหรือรายได้ในอนาคต เพื่อนำมาตั้งกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งนี้การระดมทุนเหล่านี้ก็ต้องดำเนินการผ่านตลาดหลักทรัพย์ และต้องได้รับอนุญาตให้กระทำได้ เมื่อเห็นภาพทั้งหมดนะครับที่กล่าวมา ก็จะสามารถวิเคราะห์ต่อไปได้ว่า การคัดเลือกบิ๊กซีสาขาที่ทำกำไรจากค่าเช่าพื้นที่ น่าจะเป็น underlying asset สำคัญที่คุณเจริญจะเลือกนำมาใช้เป็นแหล่งเงินทุนนะครับ เพื่อระดมทุนจากตลาดหลักทรัพย์ในรูปกองลีดและนำไปใช้คืนหนี้เงินกู้โดยเร็ว แล้วเสื้อตัวเก่งของรายอื่นๆนะครับ จะมีอะไรบ้าง ก็ขอยกตัวอย่างเช่น กลุ่มเครือซีเมนต์ไทยโดย SCG Paper ผู้ผลิตกระดาษบรรจุและกระดาษพิมพ์เขียนรายใหญ่ของไทยนะครับ ที่ยังมุ่งเน้นซื้อกิจการเพื่อหาเสื้อตัวเก่งในไทยและอาเซียน โดยเฉพาะในเวียดนามและอินโดนีเซีย เพื่อมาเสริมเขี้ยวเล็บในฐานการผลิตกระดาษบรรจุภัณฑ์ให้โตมากยิ่งขึ้น มีนัยว่าเป็นการซื้อเสื้อตัวเก่งเพื่อเพิ่มจากที่มีอยู่แล้วในมาเลและสิงคโปร์ เพื่อให้มีฐานการผลิตที่เข้มแข็งในตลาดอาเซียนมากยิ่งขึ้น โดยตั้งงบประมาณขั้นต่ำของการซื้อกิจการผลิตกระดาษไว้ไม่น้อยกว่า 1,000 ล้านบาทต่อ 1 โรงงาน ย้ำนะครับ 1,000 ล้านบาทต่อ 1 โรงงาน ก็หวังว่าเสื้อตัวเก่งนี้จะกลายเป็นเสื้อสามารถเหมือนเสื้ออีกหลายตัวที่ SCG มีอยู่ในอาณาจักรธุรกิจของตน ถึงตอนนั้นเองนะครับ ผู้ถือหุ้นคงยิ้มแก้มปริเมื่อเห็นประกาศจ่ายเงินปันผลของบริษัทหลังจากที่เสื้อสามารถตัวเก่งนี้ได้ทำงานอย่างเต็มศักยภาพ ซึ่งนี่นะครับก็เป็นภาพของ SCG ที่มีอายุกิจการมากกว่า100 ปีนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ากิจการปูนซีเมนต์ได้ขยายกิจการด้วยการทำ M&A ออกนอก comfort zone ไปไกลมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นกิจการปิโตรเคมีคอล โลจิสติก paper construction หากว่าขยายกิจการในแบบธรรมชาติหรือ Organic Growth นะครับ โดยไม่ใช้การซื้อกิจการอื่น อาจจะต้องใช้เวลาอีกไม่น้อยนะครับ กว่าจะมีอาณาจักรธุรกิจที่ขยายตัวไปได้ทั้งเอเชียแบบทุกวันนี้ เอาละครับสำหรับวันนี้เนื้อหาก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนละกัน ในเนื้อหาต่อไปนะครับ จะพูดถึงผู้ซื้อมองเห็นอะไรในกิจการของผู้ขาย เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้กระผมวิน Tax Tank TV Junior ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วก็อย่าลืมนะครับ สามารถติดตามข่าวสารและสาระดีๆได้ที่เว็บไซต์ taxtanktv.com รวมไปถึงยังมีเพจทาง Facebook นะครับ ที่มีการอัปเดตข่าวสารอยู่มากมายตลอดเวลา หรือไม่สามารถรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือสาระดีๆที่น่าสนใจก่อนใครได้ เพียงแค่ท่านกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Tax Tank TV รวมไปถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Tax Tank TV ด้วยสำหรับวันนี้ผมขอกราบสวัสดีครับ